คลิปนี้หนุ่มบึงกาฬจะพาท่านผู้ชมมาดู <coughs> ความคืบหน้าโครงการก่อสร้าง รถไฟทางรถไฟรางคู่นะครับ สายบ้านไผ่นครพนมเนี่ยนะครับ ว่าไปถึงไหนยังไงนะครับ ระยะทางจากบ้านไผ่ มาถึงนครพนมก็ 355 กมนะครับท่านผู้ชม ผ่านหลายจังหวัด 5-6 จังหวัดเลยนะครับ งบประมาณก็ดำเนินการก็โอ้โหมโหฬารเลยครับ เกือบ 70,000 ล้านนะครับท่านผู้ชม แล้วเสร็จเห็นบอกว่าจะแล้วเสร็จภายในปี เปิดใช้นะครับ แต่กำหนดการเฉยๆนะครับ <laughs> จะแล้วเสร็จปี 2571 แต่จริงๆแล้วก็คงไม่เสร็จนะครับ ความคืบหน้าไปถึงไหนยังไงจะพาท่านผู้ชมมาดูนะครับบางส่วน แต่ว่า งานณวันที่ เดือนตุลา นี้นะครับงบ ความคืบหน้าก็คืบหน้าไปประมาณสักร้อยละ30กว่าแล้วนะครับ โอ้เหลืออีกไกลนะครับก่อนจะถึง 2570 นะครับ ก็คงจะแล้วเสร็จนะครับ กำลัง ภาพที่ท่านผู้ชมกำลังมองเห็นอยู่นี่ก็จะเป็นเขากำลังวาง รางวางอะไรกันอยู่นะครับท่านผู้ชม ส่วนใหญ่ที่ คืบหน้าหน่อยกว่าเพื่อนก็จะช่วงบ้านไผ่ไปร้อยเอ็ดเนี่ยนะครับคือจะคืบหน้าไปเยอะนะครับ อย่างนี้เลยอันนี้จะเป็นอยู่ในช่วง บ้านไผ่ร้อยเอ็ดเนี่ยนะครับ คืบหน้าไปเยอะวาง รางวาง ราวสะพานกัน วางรางรถไฟกัน อยู่นะครับ นี่เลยครับ อีกหน่อย พี่น้องชาวนครพนม มุกดาหารนะครับ แล้วก็อุบลบางส่วนเนี่ยนะครับอำนาจเจริญอะไรที่ไหนเนี่ยนะครับ แล้วก็ ร้อยเอ็ด สารคาม มา บ้านไผ่ก็ได้ใช้รถไฟฟ้ารางคู่กันแล้วนะครับ โอ้งบประมาณเยอะนะ จะ60,000 70,000 กว่าล้านบาท โอ้โหเยอะจริงๆเลยนะครับ เป็นโครงการใหญ่อะครับท่านผู้ชม นี่เลยกำลังวาง อะไรอะ รางรถไฟกันอยู่นะครับ ขันน็อตขันตะปู <laughs> นี่เลยครับท่านผู้ชม ช่วงนี้จะเป็นช่วงอยู่ที่ บ้านไผ่ร้อยเอ็ดเนี่ยนะครับ จะคืบหน้าไปเยอะ แต่ในส่วนของจากร้อยเอ็ดไปทางนู้นนครพนมยังก็ กำลังดำเนินการกันอยู่นะครับ แต่ก็คืบหน้าไป 20% ว่าอย่างนี้นะแถวจากร้อยเอ็ดไปนครพนมนะครับแต่อันนี้เขาคืบหน้าไปร้อยละ30กว่า40แล้วนะครับนี่เลย นะครับ รางคู่ครับท่านผู้ชมบ้านไผ่ ไปร้อยเอ็ดโน่นแล้วก็ไปสิ้นสุดที่นครพนม สะพานไทยลาวแห่งที่5ที่3นะครับนครพนม ก็มีบางช่วงบางตอนก็ยกพื้นขึ้นนะครับนี่เลยจะเป็นยกพื้นขึ้นอย่างนี้เลยนะครับ ยกพื้นขึ้นก็ต้องเสียเวลาพอประมาณนะถ้ายกพื้นขึ้นนะครับ แต่ว่าเวลาวาง หมอนรถไฟสมัยนี้เขาก็ใช้รถแล้วนะครับใช้รถแมคโคร จัดการเลยนี่เลย นะครับ ภาพบางช่วงบางตอนมาให้ท่านผู้ชมได้ดูความคืบหน้า รถไฟ รางรถไฟรางคู่ สาย บ้านไผ่นครพนมนะครับ บ้านไผ่นครพนม ก็คืบหน้าไปพอสมควรนะครับ แต่จะช้าหน่อยก็จะไปช้าช่วงที่ ยกพื้นนะครับจะเป็น สะพานนะครับอาจจะช้า แต่ถ้าเป็นที่ราบที่ลุ่มอย่างนี้นะครับที่ราบอย่างนี้ ก็ไม่ต้องไปยกพื้นยกอะไรก็วาง เพียงแต่ว่าปรับถนนปรับแล้ว เอาหินมาลงแล้วก็เอาหมอนมาวางก็โอเคแล้วนะครับ นี่เลยนี่เลยนะครับ รถไฟรางคู่ ล่าสุดสุดเดี๋ยวก็ใช้แล้วนะครับ <laughs> โน่นนะครับปี70นะครับถ้าทำเสร็จก่อนนะก็น่าจะเสร็จก่อนนะครับผู้รับเหมาเขาไม่ได้เอาเจ้าเดียวนี่นะครับเหมาเป็นช่วงช่วงช่วงละ100 กิโลช่วงละ100 กิโลหรือ50 กิโลประมาณนี้นะครับก็ โอ้หลายผู้รับเหมาก็แป๊บเดียวก็คงจะเสร็จตามสัญญานะ2571ก็เปิดใช้ว่าอย่างนี้นะครับ มีหลายบริษัทนะครับน่าจะบริษัทละ3บริษัท4บริษัทโน่นนะครับรับช่วงกัน ช่วงละ100 กิโลหรือ50 กิโลก็ว่าไปโอ้50 กิโลก็มีหลายเจ้านะผู้รับเหมาก็จะ แล้วเสร็จนะครับช่วงละ ถ้ามีสะพานมีอะไรนี่โอ้ยก ขึ้นโอ้เสียเวลาพอประมาณนะ แต่ถ้าเป็นที่ราบที่ไม่ได้ยกพื้นยกอะไรก็ คงจะโอเคนะครับแป๊บเดียวปรับถนนปรับอะไรเอาหินมาลงก็ วางอย่างนี้แล้วนะครับ จะเป็นรูปร่างหน้าตาแบบนี้นะครับรถไฟรางคู่ หมอนรถไฟสมัยก่อนก็ใช้ไม้กันนะครับแต่สมัยนี้ไม่ได้ใช้แล้วไม้ใช้ท่อนซีเมนต์เอานะครับนี่เลยนี่เลยนะครับ นี่ครับ คู่ใครคู่มัน รางใครรางมันนะครับ ไม่ได้ชนกันเหมือนกับสมัยก่อนนะครับ กรุงเทพหนองคาย โอ้ ที่วิ่งอยู่ในปัจจุบันก็มีรางเดียวนะครับ นี่เลยครับท่านผู้ชมทันสมัยมากนะครับ รถไฟรางคู่ บ้านไผ่นครพนมนะครับ แต่พอไปชนตัวแม่ก็ <laughs> รางเดี่ยวเหมือนเดิมนะครับ <laughs> แต่พวกนี้จะไปชนแค่จะไม่ได้ไปกรุงเทพนะแค่ไปชนตรงบ้านไผ่นี่ก็ตีกลับแล้วนะครับ แต่อันนั้นเขาจะมีของหลักของเขาอยู่ หนองคาย กรุงเทพนะครับพวกนี้ก็จะไปเอาคนไปลงที่บ้านไผ่เนี่ยนะแล้วก็ต่อโดย รางเดี่ยวนะครับ ไปกทมเลยนะครับ ไปไปมา จะเป็นรถไฟที่สายที่ทันสมัยที่สุดของไทยนะครับ นครพนมบ้านไผ่นะครับ นี่เลยจะเป็นสถานีนะครับ ตัวหลักสถานีตัวหลักหรือตัวในตัวจังหวัดจะเป็นแบบนี้เลยครับท่านผู้ชม จะเป็นแบบนี้นะ แต่ว่าตัวของระดับอำเภอ ก็จะไม่สวยงามขนาดนี้ก็จะลองลงมาหน่อยนะครับ แถวนี้เลยครับ ตัว สถานีของอำเภอนะ นี่ครับท่านผู้ชมจะเป็นแบบนี้ถ้าเป็นอำเภอจะเป็นแบบนี้ครับ มี 18 สถานีนะครับ จากบ้านไผ่มานครพนมนะ 18 สถานี อ่ะรอเดี๋ยวก็ได้ใช้แล้วนะครับท่านผู้ชม 2571 โน่นอ่ะ ได้ใช้เลย